เน็ตหลุด
สวัสดีครับ คนดูทั้ง
ศูนย์คน
ทั้งศูนย์คน
สวัสดีคนไลค์อีกเพราะว่าคนไลค์หลายกว่าคนดู
จริงครับ
สับมันโป๊ะโป๊ะ
อันสีดำ
โป๊ะโฟกัสโฟกัส
แต่มัน
สับมันสับเป็นเก้าไหม
โอ้
ของผมเป็นสีชมพูแล้วก็มีไฟ
อันนี้ก็เหมือนที่ผมจับได้ใช่ไหมครับความหมาย นั่นแหละครับ
อืมนั่นแหละ
ตอนนั้นทำไมอันนี้มันสั่นดื้อตอนจับอีกทีมันไม่สั่น
อืม
มันมีพลังงานบางอย่าง
ฮะ
ไม่ใช่ไฟหลุดนี่แบบมันคือมันเป็นเฉยๆแต่มัน
แต่ว่าอันนี้
รู้สึกว่ามันเกินนะคะ
มันปิดแล้ว
อันนี้คือเราพยายามกำ
งานหนักงานเยอะ
ใช่ไหมคะ
อืม
งานหนัก อันนี้คืองานหนักนะครับ ไม้นี่
เนี่ย ไม่
เปรียบเสมือน
มึงเอาเก็บ
อืมภาระหน้าที่งานอะไรอย่างเงี้ย
เก็บเยอะอย่างเอา
อันนี้คือเรากำลัง
คะหนูอยากรู้ว่า
ถือดาบนะครับหมายความว่า เรากำลังแบกปัญหา มั้งครับ
แอดอัศวิน
หนีปัญหาหรือเปล่า
ไปกวาดห้องเร็วไปไหนไปลูกกวาดห้องกวาดยังแล้ว32แล้ว
มาให้วางมาหนูจะต้องละเอียด
เอาไว้ เอาไว้ ลองคืนลองคืน